คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ ฝันเปียก ในเรื่องบาร์โค้ดในขณะนี้ดูเหมือนว่าทุกฝ่ายจะยอมรับตรงกันแล้วว่า ในบัตรเลือกตั้งมีบาร์โค้ดที่ระบุลำดับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทำให้ทราบได้ว่าบัตรเลือกตั้งนั้นใครเป็นผู้กาบัตร จึงไม่เป็นความลับตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ แต่คงเถียงกันว่ากกตไม่ผิด เพราะกฎหมายใช้คำว่าผู้ใดทำเครื่องหมาย ซึ่งไม่หมายถึงกกตด้วย แต่บรรดานักกฎหมายทั้งหลายชี้ชัดว่าคำว่าผู้ใดหมายถึงทุกคน รวมทั้งกกตด้วย นี่เป็นส่วนของความรับผิดทางอาญา แต่ในเรื่องผลการเลือกตั้งนั้น เมื่อการเลือกตั้งไม่เป็นความลับ ก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ อาจถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เป็นโมฆะได้ การตั้งรัฐบาลที่กำลังดำเนินการกันอยู่ อาจจะกลายเป็นฝันเปียก วิเคราะห์โอกาสการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นโมฆะและต้องเลือกตั้งใหม่ จากบทความที่เกี่ยวข้อง จากบทความและรายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั่วไปปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คศ สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทย ซึ่งเกิดปัญหาความไม่โปร่งใสหลายประการ โดยเฉพาะประเด็นบาร์โค้ดและ คิว อาร์ Code บนบัตรเลือกตั้งสีชมพู ที่อาจเชื่อมโยงข้อมูลย้อนกลับไปยังต้นขั้วบัตร และตัวผู้ลงคะแนน ทำให้การลงคะแนนไม่เป็นความลับตามรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้ยังมีกรณีอื่นๆ เช่น การมุดขีดคะแนนใต้กระดาษ การพบใบขีดคะแนนในถังขยะ การยกหีบหนี และจำนวนบัตรไม่ตรงกับผู้มาใช้สิทธิ์ สร้างกระแสประท้วงเรียกร้องนับคะแนนใหม่ จากกลุ่มประชาชนและพรรคฝ่ายค้าน เช่น พรรคประชาชน ปจน ในพื้นที่ที่พรรคภูมิใจไทย ผทชนะแต่มีข้อครหา ผมจะวิเคราะห์โอกาสที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะ การเลือกตั้งใหม่ และผู้รับผิดชอบโดยอ้างอิงจากมุมมองผู้เชี่ยวชาญ และกระบวนการทางกฎหมายในบทความหลัก หนึ่ง โอกาสที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะ โอกาสโดยรวมค่อนข้างต่ำ หากพิจารณาจากกระบวนการทางกฎหมายที่เข้มงวด และต้องมีหลักฐานชัดเจน โดยบทความชี้ว่าปัญหาบาร์โค้ดอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะล้มทั้งการเลือกตั้ง เนื่องจากต้องพิสูจน์ว่ามีเจตนาหรือความบกพร่องร้ายแรงที่กระทบความลับการลงคะแนนจริงๆ ไม่ใช่แค่ข้อสงสัย เหตุผลหลักที่อาจนำไปสู่โมฆะ ปัญหาบาร์โค้ด บัตรเลือกตั้งมีบาร์โค้ดที่เชื่อมโยงกับต้นขั้วบัตร ซึ่งผู้ลงคะแนนต้องลงชื่อ ทำให้ทราบได้ว่าบัตรนั้นลงคะแนนให้พรรคหรือผู้สมัครใด ขัดหลักการลงคะแนนเป็นความลับตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง หากพิสูจน์ได้ว่าทำให้ล่วงรู้ผลได้ง่าย อาจเทียบเคียงกรณีเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ที่หันคูหาผิดทิศทั้งประเทศ และนำไปสู่โมฆะบางส่วน ความไม่โปร่งใสอื่น ๆ รวมหลายกรณี เช่น จำนวนบัตรไม่ตรง ขาดสายรัดนิรภัยหีบ และภาพหลักฐานในถังขยะ ซึ่งนักวิชาการมองว่าไม่ใช่ human error ธรรมดา แต่ชวนสงสัยกระบวนการจัดการคะแนน โดยเฉพาะในเขตที่ผลคะแนนระบบบัญชีรายชื่อ ขัดแย้งกับผลเขต มุมมองผู้เชี่ยวชาญ รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต ประเมินว่ามีโอกาสโมฆะหากบาร์โค้ดทำให้ข้อมูลหลุดจริง แต่ต้องเทียบกับกรณีเก่าๆ ที่ใช้กล้องตรวจสอบได้ โดยไม่กระทบความลับ รองศาสตราจารย์ดรเจตโทนะวรรณนิก แคนดิเดตนายกพรรครักชาติ เตือนอย่าตั้งธงโมฆะล่วงหน้า เพราะปมบาร์โค้ดอาจเป็นแค่เครื่องมือตรวจสอบย้อนกลับ เพื่อยืนยันบัตรจริง โดยไม่ระบุตัวตน หากไม่มีหลักฐานว่าใครเห็นการลงคะแนนจริง ๆ การล้มกระดานทั้งหมดจะทำให้บ้านเมืองปั่นป่วน และกฎหมู่เหนือกฎหมาย โดยเฉพาะหากใช้เป็นข้ออ้างแก้ตัวเมื่อแพ้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐกรวิทิตานนท์หมอเชียงใหม่ มองว่าปัญหาโจ่งแจ้งครั้งนี้ เช่น ภาพถังขยะ อาจจุดกระแส แต่ไม่ถึงขั้นโมฆะทั้งประเทศ หากกกตจัดการนับใหม่ได้ทัน โอกาสโดยประมาณต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับโมฆะทั้งหมด ตามบทความที่ชี้ว่าศาลรัฐธรรมนูญ เคยสั่งโมฆะเฉพาะกรณีร้ายแรง เช่น ไม่เป็นความลับ หรือเลือกไม่พร้อมกัน แต่กรณีนี้ยังอยู่ในขั้นสืบสวน คือกกตขอเวลา สอง วันตรวจสอบ เช่น เขตหนึ่งชลบุรี สอง โอกาสที่มีการเลือกตั้งใหม่ โอกาสสูงกว่าสำหรับการนับคะแนนใหม่หรือเลือกตั้งใหม่ในบางหน่วยหรือเขต โดยกกตมีอำนาจสั่งได้โดยตรง หากเห็นว่าการนับไม่ถูกต้อง ซึ่งเคยเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สั่งนับใหม่ สี่สิบเจ็ด หน่วย บทความคาดว่าหากทำเช่นนี้จะคลี่คลายม็อบ และป้องกันไม่ให้ลุกลามเป็นวิกฤตการเมืองใหญ่ กระบวนการ กกตชุดใหญ่พิจารณาจากการร้องเรียน เช่น พรรคปจนยื่น สิบแปด เขต หรือเห็นปัญหาเอง สั่งนับใหม่ในหน่วยที่มีข้อครหา ก่อนสิ้นสุดอำนาจกปน คือกรรมการประจำหน่วย หากโมฆะจะต้องเลือกใหม่ทั้งหมด แต่ต้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งใช้เวลาและหลักฐานหนักแน่น มุมมอง ดรปุรวิทย์วัฒนสุข มท ชี้ว่าการนับใหม่จะไม่เปลี่ยนผลใหญ่ แต่ช่วย save ภาพรวมและลดความเคลือบแคลง หากไม่ทำอาจกลายเป็นฝ่ายค้านนอกสภาที่ยืดเยื้อ นายชูศักดิ์สิรินิน รองหัวหน้าเพื่อไทย ยืนยันว่าพรรคกำลังรวบรวมหลักฐาน หากพอจะยื่นร้องเพื่อนับใหม่หรือโมฆะ แต่ยึดกฎหมายเคร่งครัด โอกาสโดยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับนับใหม่บางส่วน โดยเฉพาะเขตชลบุรีและปทุมธานีที่มีประท้วงหนัก สาม ใครจะต้องรับผิดชอบกับความผิดพลาด ผู้รับผิดชอบหลักคือคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต ในฐานะหน่วยงานกลางจัดการเลือกตั้งทั้งหมด แต่บทความชี้ว่าปัญหาเรื้อรังจากโครงสร้าง เช่น ขาดบุคลากรต้องยืมจากราชการ ทำให้เสี่ยงแทรกแซง หากพิสูจน์ทุจริตอาจขยายไปยังบุคคลอื่น ผู้รับผิดชอบบทบาทและความผิดพลาดที่ถูกกล่าวหา ผลที่ตามมา จากบทความ กกต จัดการบัตรเลือกตั้งรวมบาร์โค้ดและกำกับกปน ถูกวิจารณ์ว่าบกพร่องเรื่องโปร่งใส เช่น ไม่มีลายเซ็นหีบ และไม่ตรวจสอบต้นขั้วให้ดี ต้องรับผิดชอบสั่งนับใหม่ หากโมฆะอาจถูกฟ้องละเลยหน้าที่ สร้างความไม่ชอบธรรมให้รัฐบาลใหม่ กรรมการประจำหน่วย นับคะแนนและตัดสินบัตรดีเสียในหน่วย ถูกสงสัยว่าถูกซื้อหรือจัดวาง เช่น มุดขีด ทิ้งหลักฐาน หากพิสูจน์ได้อาจถูกดำเนินคดีทุจริต แต่กกตต้องรับผิดชอบการแต่งตั้ง พรรคการเมืองหรือรัฐบาล เช่น ผอทถูกกล่าวหาว่าประโยชน์จากผล คือชนะในเขตข้อครหา แต่ปฏิเสธและโยนให้กกต อาจถูกวิจารณ์ทางการเมือง สูญเสียความน่าเชื่อถือ หากม็อบลุกลาม นายกอนุทินกำชับฝ่ายปกครองดูแล ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ผู้ก่อปัญหา แต่เป็นผู้วินิจฉัย หากรับร้องจะตรวจสอบกกต ตัดสินสุดท้าย หากโมฆะ กกตอาจถูกปรับโครงสร้าง มุมมองเพิ่มเติม นักวิชาการชี้ว่าปัญหาไม่ใช่แค่ชุดกกตชุดนี้ คือจัดการเลือกตั้งปีก่อนไม่มีปัญหา เพราะผลตรงข้าม แต่เป็นระบบเรื้อรังที่ทำให้ทุจริตง่าย หากปล่อยไว้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนการเมืองไทย สู่การปฏิรูปใหญ่ สรุป การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโอกาสโมฆะทั้งหมดต่ำ เนื่องจากต้องหลักฐานหนักและกระบวนการยาว แต่โอกาสนับคะแนนใหม่ในบางเขตสูง หากกกตลงมือเร็วเพื่อคลี่คลายวิกฤต กกตคือผู้รับผิดชอบหลัก แต่หากพิสูจน์กระบวนการได้ อาจลามไปยังกปนและพรรคที่ได้ประโยชน์ สุดท้ายการแก้ปัญหาด้วยกฎหมาย จะช่วยป้องกันกฎหมู่ และรักษาความเชื่อมั่นประชาชน สามสิบห้า ล้านคนที่ออกมาใช้สิทธิ์